สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Ben 10 Alien Force Vilgax Attacks กันนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ Vilgax บุกรุก Bellwood ด้วย Null Void Projector ขนาดมหึมา เขาปล่อยนักโทษ Null Void หลายร้อยคนเข้ามาในเมือง เบนพยายามแปลงร่างเป็นเอเลี่ยน X แต่ศาสตราจารย์พาราดอกหยุดเขาโดยระบุว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะใช้เอเลี่ยน X จากนั้นศาสตราจารย์ก็หายตัวไป พวกเขาแยกกันเพื่อรับมือกับการบุกรุกในครั้งนี้ เบนต่อสู้เพื่อไปยัง Psyphon แต่เมื่อเบนเอาชนะ Psyphon ได้ เขาก็ใช้มิสเตอร์สมูทตี้มาเป็นสิ่งที่ทำให้เบนไขว้เขว เบนเอาชนะมิสเตอร์สมูทตี้ด้วยการใช้เอเลี่ยนทุกตัวในคลังแสงของเขาที่มีอย่างรวดเร็ว ไร้ความปราณี ในกระบวนการนี้ทำให้ออมนิทริกเข้าสู่โหมด reboot และล็อกคลังแสงของเขาครึ่งหนึ่ง อัสมุสปรากฏตัวขึ้นบนไหล่ของเบนและตรวจดูออมนิทริกโดยบอกว่ามันต้องชาร์จพลังก่อนที่เบนจะเข้าถึงเอเลี่ยนทั้งหมดได้อีกครั้งหนึ่ง เรื่องมันแย่ลงกว่านั้นศาสตราจารย์พาราดอกแจ้งทีมงานว่า Vilgax ยึดครองโลกได้สำเร็จแล้ว ดังนั้นจึงต้องส่งพวกเขากลับไปให้ไกลพอที่จะทำลายแหล่งพลังงานทั้งหมดได้สำหรับ Null Void Projector ที่เป็นไปได้ในกาแล็กซี่ทั้งหมดโดยระบุว่า สิ่งแรกคือรีไซเคิลจากขยะกัมมันตภาพรังสีที่เป็นพิษของวาพิน ดาวเคราะห์บ้านเกิดของวายดมัส เมื่อมาถึงวานปิน เบนสั่งให้เกวน เควิน และชิปอยู่ต่อ เพราะถ้า Vilgax มาถึงมันจะพาพวกเขาทั้งหมดมารวมกันเพื่อรั้งเขาเอาไว้ เบนต่อสู้ดิ้นรนในโรงกลั่นผ่านงูสองหัวยักษ์ จากนั้นเบนก็พบรีดเดอร์บราเธอร์ เบนจัดการเพื่อเอาชนะพวกเขาได้ จากนั้นก็เรียกชิปมา เบนพบข้อความโฮโลแกรมจากปู่แม็กซ์ โดยระบุว่าคนที่ถูกเบนทำลายไม่ใช่คนเดียว และตอบว่าเขากำลังเดินทางไปยังเทอราดิโน ดาวเคราะห์บ้านเกิดของฮิวมังกาซอร์เพื่อทำลายแกนพลังงานที่นั่น เมื่อมาถึงเทอราดิโน พวกเขาพบข้อความอีกฉบับจากปู่แม็ก โดยระบุว่าแกนพลังงานตั้งอยู่ในวิหารใกล้เคียง และกองกำลังของ Vilgax พร้อมอยู่ที่นี่แล้ว เบนสั่งให้เพื่อนๆของเขาอยู่และยับยั้ง Vilgax อีกครั้ง หากเขาปรากฏตัวขึ้น เมื่อเดินทางผ่านวิหาร เบนไขปริศนาขนาดเท่าอาคารที่ซับซ้อน เบนเผชิญหน้ากับชามแคสเตอร์ภายในวิหาร และแม้ว่าชามแคสเตอร์จะใช้การป้องกันที่ซับซ้อนของวิหาร เพื่อประโยชน์ของเธอ ในที่สุดเบนก็เป็นผู้ชนะ เบ็นทำลายแกนพลังงานได้สำเร็จ มันจึงเป็นการทำลายวิหารนี้ไปด้วย จากนั้นทั้ง3คนก็พบข้อความอีกอันจากปู่แม็ก โดยระบุว่าแกนพลังงานถัดไปอยู่บนดาวเคราะห์บ้านเกิดของเอนซิเฟโลนัสโฟ แบรนสตอม และหนึ่งในศัตรูเก่าของเบนก็อยู่ที่นั่น
Brainstorm's home planet. Always wanted to go there.
แต่เนื่องจากการส่งสัญญาณผิดพลาดไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นอันไหนกันแน่ เมื่อมาถึงเอนเซฟาโลนัสโฟเบนได้ดูข้อความของแม็กไปแล้ว 12 ครั้ง แต่ยังไม่สามารถถอดรหัสอะไรได้เลย แม้ว่าแม็กจะพูดถึงใคร
Dangerous in
เควินและเกวน อยู่บนชิป
You sure you don't want us to come with you?
เพื่อที่จะป้องกันวิลแก๊กหากจำเป็นเช่นเคย
No.
หลังจากผ่านระบบรักษาความปลอดภัยที่ซับซ้อนของ
Ben Tennyson,
เอนเซฟาโลนัสโฟและ
my old friend.
You have gotta be kidding me.
หุ่นของ วิลแก๊กที่มาถึงโลกแล้ว
Surprised to see me here?
เบนพบว่าดาร์คสตาร์ ก็อยู่หลังแกนพลังงานเช่นกัน
How is your dear cousin, the lovely Gwen?
มันมีแนวโน้ม ว่ามันอาจจะดูดซับพลังงานของมัน
Don't make me do this to you, Michael.
Michael Morningstar.
ด้วย เบนเอาชนะดาร์คสตาร์ได้สำเร็จและทำลายแกนพลังงาน เขาได้รับข้อความจากปู่แม็กอีกครั้ง โดยระบุว่าแกนพลังงานสุดท้ายในจักรวาลที่รู้จักนั้น อยู่บนมิติบ้านเกิดของอานัวฟีตอสโกสฟรีก อย่างไรก็ตามการส่งสัญญาณถูกขัดจังหวะโดยวิลแก๊กผู้ซึ่งล้อเลียนเบนโดยอ้างว่า
Vilgax!
เขาไม่สามารถค้นหาดาวเคราะห์ได้โดยซ้ำนับประสาอะไรจะเอาตัวรอดจากมัน ดูเหมือนว่าการเยาะเย้ยของวิลแก๊กจะเป็น ความจริง
Did you take a right where I told you to back there?
เนื่องจากอา นัวฟีตอสไม่ใช่ดาวเคราะห์ในแง่ทาง
Yes.
Don't be a backseat driver.
เทคนิค แต่ในความเป็น จริง
I'm only trying to help.
มัน คือมิติอื่น ซึ่งหนึ่งในนั้นไม่สามารถเข้าถึงได้
Vilgax was right. We're never going.
จากนั้นเวอร์ดอนน่าย่าของเบนก็มาถึงและบอกว่าแม็กส่งเธอมาช่วย
Ben! Gwen!
Grant?
เธอส่งทั้ง3คนไปยังมิติอานัวแต่บังเอิญแยกพวกเขาออกจากกัน ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือซีสแกได้รับการเปิดเผยว่ามันยังมีชีวิตอยู่และสบายดี บอกกับเบนว่าไม่ฉลาดที่สุดที่จะ เดินทางเข้าไปในอาณาเขตของเขา
Ghost Freak! You're alive!
หลังจากเอาชนะเอ็กซ์โตนูทริสของซีสกายแล้ว เบนก็ได้เผชิญหน้ากับซีสกายด้วยตัวเองและเอาชนะเขาโดยการ
I'm gonna defeat you or die trying!
ใช้ประโยชน์ จากจุดอ่อนเพียงจุดเดียวของเขานั่นก็คือ
I mean, I'm just gonna defeat you.
แสงสว่าง
Get that other to track our mana and find us, Gwen.
เกวนเควินและชิปตา มหาเบน
Now, if you could just find that grandmother of yours to get us out of here.
โดยการ ติดตามมานาของเขาแต่น่าเศร้าที่เกวนไม่สามารถหาย่าเวอร์ดอน
Anything?
Uh-uh.
น่าได้
Say, time?
พาราดอกมาถึงและส่งพวกเขากลับไปยังมิติ
Professor Paradox!
ของตัวเอง
Boy, are we glad to see you!
และกล่าวว่าแม็ก ซ์รู้ว่าการส่ง
No time to dilly-dally.
สัญญาณของเขา
Back to your own dimension with you.
ถูกขัดจังหวะและพยายามหลอกลวงวิลแก๊ก
Here we are, then.
ในขณะ ที่แกนพลังงานทั้งหมดถูกทำลายวิลแก๊ก มีใครบางคนที่อยู่ภายใต้การ
Oh, come now. Why the long faces?
ทำงานของเขา
It's not the end of the world.
โดยสร้างพลังงานใหม่ขึ้นมาจาก
Yet.
Professor,
พลังงานใน เทเด
our Grandpa Max's last message to us was intercepted by Vilgax.
ไนท์ บนมอ โอเทซีดาวเคราะห์บ้านเกิดของ
Is he all right?
โครมาสโตน
Is he...
ทั้ง 3 คนมาถึงมอโอทิซี่และต้องตกใจเมื่อพบว่าผู้สมรู้ร่วมคิดของวิลแก๊กไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคูเปอร์
Cooper?
เมื่อตระหนักว่าเขาถูกหลอกและการวิจัยของเขากำลังจะอนุญาตให้วิลแก๊กยึด
Ben? Kevin? Gwen?
ครองโลกได้อย่าง
What on earth are you doing here?
สะดวกโยธิน เขาจึงกำหนดแผนเพื่อช่วยเหลือ
Off Earth. You know what I mean.
และนำเบนไป
I've been on Moritesi for a while now, working on an exciting new scientific breakthrough.
ที่ศูนย์วิจัยทางวิทยาศาสตร์ซึ่งมีการเก็บเทเนไนท์และอุปกรณ์ของเขาไว้ทั้งหมด
How to extract a powerful energy from Tayden. Is it my fault I'm stuck looking like you?
หลังจาก การต่อสู้ ผ่านดาวเคราะห์กัมมันตภาพรังสี
Wait, it is!
เบนได้ค้นพบผู้สมรู้ร่วมคิด คนที่สอง
There's only room for one Omnitrix here.
ในแผนการ ของวิลแก๊ก นั่นก็คืออัลเบโด
And yes, that would be mine.
เมื่อเอาชนะอัลเบโดลง
How did you guys get in here?
ได้เบนทำลายแกน
Cooper.
พลังงานของอัลเบโดที่เพิ่ง
Gotta hand it to that kid.
สร้างเสร็จ
He is smart.
เกวนและเค
Ben?
วินมาถึงและระบุว่าคู
It's another message from Grandpa.
เปอร์
Must be a plumber's badge hidden around here somewhere.
สามารถผ่านระบบรักษาความปลอดภัยเพื่อให้พวกเขาเข้ามาได้ พวกเขายังพบ กับปู่แม็กอย่างแนบเนียนที่นี่อีกด้วย
Or a plumber.
Grandpa Max! You're here!
ปู่แม็กบอกพวกเขาด้วยความสำนึกผิดว่า ในขณะที่พวกเขาทำลายแกนพลังงานทั้งหมดก็ยังเหลือ อีกหนึ่งและถ้าวิลแก๊ก
I'm so proud of you kids.
We did it, Grandpa.
รับมือกับมันความ ยุ่งเหยิงทั้งหมดก็จะอยู่ที่เขา
We stopped Vilgax from being able to invade the Earth.
แม็กกล่าวว่าแกน
You'll need this.
พลังงานขั้นสุดท้าย
What is it?
It's called a skeleton key.
เป็นหนึ่งใน แหล่งรวมเทคโนโลยี ของเขา
Got it on the black market a while back.
ตั้งแต่ ตอนที่เขาเป็นที่รู้จักกันใน
Level 12 alien tech.
นามประแจใน นูวอย
Whoa, I've heard of those things, but I didn't know they were real.
เขาเผยให้ เห็นว่า เขามีบัตรผ่านออกจาก คุก
What does it do?
อุปกรณ์ที่หายากมาก
Get out of jail free card.
ที่เรียกว่ากุญแจโครงกระดูก
Huh?
It can transport you out of the null void prison dimension.
ที่สามารถ ขนส่ง ใครก็ได้ ไปมาในความว่างเปล่า อย่างไร ก็ตามมันมีพลังงานเพียงพอ
Good luck, Ben. I know you can do this.
สำหรับคนเพียงคนเดียวเท่านั้น
The whole world is depending on you.
และเบนจะต้องใช้แกนพลังงานขั้นสุดท้ายที่ไม่เสียหายนี้เพื่อกลับบ้าน
Professor.
เบนเข้าสู่ความว่างเปล่าและเอาชนะกองกำลังที่โดดเด่นของ วิลแก๊ก
Void, Dr. Animo, pick a name and stick with it, will ya?
ระหว่างการ เดินทางไปยัง ที่ซ่อนเก่าของแม็ก เขาพบว่าตอนนี้ดีวอยอาศัยอยู่ในที่ซ่อนและได้รับความช่วยเหลือจากนูนกราเดียน2คน และเขาก็ ต่อสู้กับเบน
Bring it on!
เบนสามารถเอาชนะดีวอยได้โดยการทำลายเครื่องกำเนิดโครไมต์ของเขาด้วยบิ๊กชิล
I sure hope this works.
เขาดึงแกนกลางสุดท้ายรวมทั้งรูปเหมือนของตัวเอง เกวนและแม็กจากฤดูร้อนที่เบนพบออมนิท ริก
Something else you left in the Null Void.
เบนพบว่าแม้เวลาที่เขาใช้เวลาอยู่ในความว่างเปล่านั้น เวลาแทบไม่เดินผ่านไปในมิติหลัก เลย
Best summer of my life.
ทีมกลับมาถึงเมือง Bellwood ท่ามกลางการบุกรุก แต่ไม่มีแกนพลังงานใดๆ โปรเจคเตอร์ของวิลแก๊กก็หมดพลัง สิ่งเดียวที่ต้องทำตอนนี้ก็คือทำความสะอาดสิ่งที่วิลแก๊กสร้างขึ้น แม็กบอกว่าตนและคนอื่นๆจัดการกับหุ่นยนต์ของวิลแก๊กและสัตว์ร้าย แม็กสั่งให้เบนไปตามล่าวิลแก๊ก
In here, or is it just you?
หลังจากเอาชนะศัตรูที่โหดเหี้ยมที่สุด 3 คนในนูวอย เบนก็สว่างไสวบนเรือของวิลแก๊กเพื่อประลองกันครั้งสุดท้าย เบนเอาชนะ Vilgax แกนพลังงานสุดท้ายก็ถูก Psyphon เอาไป ซึ่งพยายามใช้มันเพื่อกำจัดเบนด้วยพลังงานของ Null Void Paradox หยุดเวลาสำหรับทุกคนยกเว้นตัวเขาเองกับเบนและกล่าวว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะใช้เอเลี่ยน X แล้ว เบนปฏิบัติตามและเกลี้ยกล่อมให้เซเลน่าและเบริคัสเว้นแต่พวกเขาจะหยุด Psyphon และ Vilgax ไม่งั้นพวกเขาจะทำลายทิ้ง เอเลี่ยน X เปลี่ยนเส้นทาง portal ของ Psyphon ดังนั้นจึงดูด Vilgax Psyphon และเรือออกไป เบนมาถึงที่ระดับพื้นดินและกลับมาเป็นปกติ อัสมุทมาถึงและให้รางวัลแก่เบนด้วยการปลดล็อกคุณสมบัติใหม่ในออมนิทริก
For saving the world,
ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ สวัสดีครับ